มาเบิ่งฝาฝาลงต้นไม้อยู่กลางลานมันจ้ะนี่จ้ะ โอ้ยเบิ่งเบิ่งเด้อจ้ะมาเบิ่งเขาขอเลขได้เลขหยังเด้อ อืม เห็นรูปขาวๆบ่แม่นหยังเขาเอามารูปขอเลข ฝาลงต้นไม้เนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งต้นไม้เด้อจ้ะ เออเพิ่นเพิ่นเพิ่น โอ้ โอ้จ้ะนี่นี่จะลักษณะฝาลงเพราะว่าต้นนี้มันเป็นต้นแปลก ฝาลงมันจะเป็นคลองลักษณะแบบนี้ นี่ ต้นนี้สิสูงสิอยู่กลางลานมันมันอยู่ต้นเดียว เดียวเดียวฝาก็เลยลงมื้อนี้เพิ่นก็เลยเฮ็ดพิธี สู่ เฮ็ดบุญ เฮ็ดทำบุญสวดบานเนาะเพราะว่าลงกลางลานมัน มาเบิ่งลักษณะ ลงสองข้าง ตอนนี้คนกำลังหลั่งไหลมาเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดพิธีสวดบานเนาะ เอออ่าอ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งรอบๆข้าง เบิ่งรอบๆข้าง ตอนนี้ก็จัดแจงแต่งอาหารอยู่เพื่อให้พระคุณเจ้ามาสวดในพิธีสวงเจ้า <laughs>
นะบอกเลยไปจอดข้างหลังกู
จอดทางหลังคุณเด้อ
ไปเขาฟ้องไป
<laughs> ไปคำพง <laughs> เออ โอ้เต็มร้อยข้างนี่กับแม่ครัวเพิ่นกำลังจัดแจงอยู่
อาบาทเด้ออาบาทลงเด้อ
ฮะ โอ้ <laughs> นี่จ้าเบิ่งลักษณะต้นไม้ต้นต้นนี้มันสิสูงกว่าหมู่มันมีต้นเดียวอยู่กลางลานมันจังว่าฝาลง ต้นแปลกเขาเอิ้นต้นแปลกเป็นไม้ที่อันนี้
กลางละ กลางละ
อ่า มันสิมันสิเป็นเสียดเสียดลงบ่แม่นฝาลงตรงๆถ้าลงตรงๆคือมันต้องฝากลาง แยกออกกันออกจากกันนี่จ้ะ ก็สิประมาณนี้ จ้ามื้อนี้ก็พามาเบิ่งซ้ำนี่แล้วตอนนี้ก็พระคุณเจ้าก็กำลังสิมาสวดแล้วล่ะ อ่าจ้าก็ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า